ขอตอบเลยได้ปะ
โอ้โหโต้มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
คลิปมันจะสั้นนะคะ
พี่ฝ้ายแต่ถ้าผมใบ้ออกไปนี่เขารู้เลยนะผมไม่อยากเสียคะแนนอ่ะผมใบ้ก็ได้ครับอ่าสระอามีไหม
ไม่มีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมโต้ผมปองผมน้องเอ้ยไม่ใช่แล้วหนูน้องเอ้ย วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ POPมั้ยนะครับผมกับ Hangman อี พี สาม
เย้
อี พี ที่แล้วเราแข่งกับชาว LOVEiS ไปเป็นคุณอลินกับน้องเบลล่าวันนี้เรากลับมาเจอกับ LOVEiS อีกแล้วครับผมวันนี้คู่แข่งของเราก็คือวง slapkiss
เย้
สวัสดีชาว slapkiss ครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ครับแนะนำตัวเองนะครับกับผลงานปัจจุบันได้ได้เลยครับ
ครับก็ผมโดร้องนำนะครับ
ปิงมือกีตาร์ครับ
ครับผมอามือคีย์บอร์ดแซกโซโฟนครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับเพิ่งปล่อยเพลงซิงเกิลใหม่ไปนะครับชื่อเพลงว่าให้ลืมได้ไงนะครับก็ฟังได้แล้วที่ YouTube ของ LOVEiS นะครับ
ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิด
โอเคค่ะวันนี้เราจะแข่งในหมวดเพลง Love Is ในตำนานนะคะเพราะว่าวันนี้เรามีทั้งศิลปินค่าย Love Is แล้วก็อดีตศิลปินค่าย Love Is
หมายถึงเรานี่เอง
งั้นผมกับเอ้ยลอยลำแล้วดิ
พวกเราก็ฟังเพลงมาเยอะเหมือนกันนะครับจะบอกให้
อุ้ย
อ๋อพวกผมฟังน้อยมากครับ
ชนะได้เลยค่ะ
สองคนนั้นเขากะให้ผมเป็นเดอะแบกนะ
โอเคค่ะกติกานะคะทั้งสองทีมต้องสลับกันเดาตัวอักษรว่ามีตัวอักษรไหนบ้างถ้าเดาผิดจะโดนขีด hangman ทีละหนึ่งขีดถ้าทีมไหนตายก่อนอีกทีมจะได้คะแนนไปเลยแต่ว่าเรามีคำใบ้ให้นะคะมีคำใบ้สามคำใบ้เลือกเปิดได้หนึ่งสองสามแต่ก็จะโดนขีด hangman ใครก่อนดี
เราให้ LOVEiS ก่อนอยู่แล้ว slapkiss ขอเชิญเลยครับ
อันนี้คือให้ทายตัวอักษรใช่ไหมครับ
ตัวอักษรสระวรรณยุกต์ได้หมดเลยครับ
โอเค
ข้างบนมันมีสระอีแน่ๆเลย
ใช่ใช่สระอีสระอูสระอี
เฮ้ยเอางี้เพลงที่มีพยางค์เยอะ
อ่าครับนอหนูครับนอหนู
นอหนูมีค่ะ
เฮ้ย
เขารู้จริงว่ะโตโต้
ผมก็รู้ไงอ่ะออ่างครับ
มีค่ะ
อ่ะตอบไปพี่อาร์ม
ตอบเลยใช่ไหม
เออตอบเลย
ผมขอตอบคำสุดท้ายว่าเป็นทุกอย่างครับผมของ Room สามสิบเก้า
เย้
ถูกค่ะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเล
อ่า
เล่น hangman ทีไรน่าสงสารทุกที
โอ้โห ผมว่าเป็นยุคเก่า ตอนนี้ผมมีอยู่ในหัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ ถ้าเดาถ้าเดาตัวอักษรไปปุ๊บผมว่าเขาตอบได้แน่เลยงั้นผมขอตอบเลยได้ไหม
โอ้โหโต้มึงเอาอย่างนี้เลยเหรอ
คลิปมันจะสั้นนะคะ
พี่ฝ้ายแต่ถ้าผมใบ้ออกไปนี่เขารู้เลยนะ ผมไม่อยากเสียคะแนน อ่ะผมใบ้ก็ได้ครับอ่าสระอามีไหม
ไม่มีค่ะ
ดีแล้วดีแล้วที่ไม่ตอบ
slapkiss ค่ะ
ลอลอลิงครับ
ไม่มีค่ะ
เออเปิดคำใบ้ไหมไอ้ว่า อย่างน้อยเราสามคนน่าจะมีคนแบบ เอ้ยอะคุ้นขึ้นมา
เอ้ยเอาคำใบ้เบอร์อะไร
เอาสามมาเลย
ชื่อวงเนี่ยมีคำอธิบายของอวัยวะร่างกายอยู่
เอาไปว่า
กายเหรอ
อาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า
เอออาจจะเป็นภาษาอังกฤษเออก็คิดอย่างนั้น
งั้นเดาตัวอักษรดีกว่าผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้
อืมสระอือ
สระอือมีค่ะ
ตายแล้วเขารู้เลยเนี่ย
ฝืนลิปตาครับ
ถูกค่ะ
แล้วฉันจะฝืนฝืนหัวใจตัวเองได้ไหมแล้วฉันจะ
มีแววมาแพ้อีกแล้ว
คาบ้านอีกแล้ว
เกมที่สามค่ะ
อะไรอะไรวะเนี่ย
อ่าให้ให้สแลกคิดก่อนเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขอคิดก่อนว่ามัน
โอ้โห
อะไรที่มันจะเป็นไปได้
มันจะรู้เลยไม่ได้ก็ต้องโยนโยนโยนหินถามทางไปก่อน
แล้วอาจจะอาจจะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนิดนึง
อ๋อ
เฮ้ยเหมือนฝั่งนู้นเขารู้แล้วอ่ะโต
จริงป่ะ
เฮ้ยยังครับยัง
ยังยังครับยัง
อ่ะตอบไปเลยอะไรก็ได้ตอบไปก่อนออ่าง
ออ่างไม่มีค่ะ
อืมหัวห้อยมาแล้วหนึ่งอ่ะ
เอ้ยเราจะเอาคำใบ้ตั้งแต่ตอนนี้เลยป่ะ
เอ้ยว่าเอาเลยเพราะว่าเอ้ยไม่ไม่มีความรู้อะไรเลย <laughs> ในหัวข้อนี้
ครับผมขอคำใบ้ที่สองครับ
เอ่อนักร้องท่านนี้นะคะ ในเน็ตเขาบอกว่าหน้าตาคล้ายนักแสดงระดับโลก
ใครวะ หน้าตาคล้ายๆนักแสดงระดับโลก
พี่ปองเดาสักตัว พี่ปองเดาสักตัว
มั่วๆไปเลยสระอิ
ไม่มีค่ะ เครียด
ขอคำใบ้ไปเลย slapkiss ขอคำใบ้ไปเลย
ขอคำใบ้ครับมา
ข้อหนึ่งกับข้อสามค่ะ
เอาข้อหนึ่งครับ
เป็นนักร้องพ่อลูกสองนะคะ
เฮ้ย
น่าชัดชัดชัดเลย
หรือบางคนเขามีลูกแล้วปิดข่าวไปหรือเปล่า
เอ่อตอบสักอย่างไปก่อนก็ได้เอางองูครับงองู
ไม่มีค่ะ
คำใบ้ต่อไปเลยคำใบ้คำใบ้
เออเอาใช้คำใบ้ให้หมด
อ๋อรู้แล้ว รู้แล้ว
อุ้ยเขารู้แล้วว่าโต้ถ้าเราตอบไม่ได้จบแล้วนะ
ว่าไม่เปิดคำใบ้ใช่ไหม
ครับครับ
เอ็ม วี นี้นะคะ มีทุ่งหญ้าค่ะ
ใช่เออ
เหมือนเอาคำใบ้ไปยืนยันคำตอบเขาอีกที ลองคอควายไหม
อ่ะคอควายครับ
ไม่มีค่ะ
เขารู้แล้ว
เรียบร้อยเสร็จเลย
ขออนุญาตตอบเลยแล้วกันนะ
เพลงถ้าหากครับของพี่ตู่
ถูกค่ะ
ว่าในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน
โอ้
ลูกสอง
ย
เอาเหรอเขาลูกสองแล้วเหรอ อ๋อ
เก่งมาก
เฮ้ยเราควรจะตีไข่แตกบ้างสักนิดก็ยังดีนะถึงจะแพ้แต่ก็ไม่ควรจะโบนะ
ข้อต่อไปค่ะ
โอ้โห ยัดเต็มไปหมด
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
หนีหนีหมีกลัวหมีหนีหมีหนีหมีกลัวหลี
เราเดาเดาไปก่อนแล้วกันปอปลาครับ
ปอปลาไม่มีค่ะ
อะไรอ่ะ
วันนี้ไม่วันนี้ไม่ใช่วันของเราเลยว่ะ
เอ้ยว่าเกมเนี้ยไม่ใช่เกมของพวกเรา
เอาคำใบ้ที่สามครับ
คำใบ้ที่สามนะคะ ชื่อเพลงนี้มีสี่พยางค์ค่ะ
ก็รู้อยู่ ไม่หันอากาศครับ
มีค่ะ
เอาล่ะ รักต้องเข้าละ
คำว่ารัก
คำว่ารักต้องเข้าแล้วนะ
ถ้ามีแม่อากาศตรงนั้นก็ต้องเป็น ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีอะครับ
เอาคำใบ้ดีกว่า
เอาโอเคคำใบ้ครับ
เอาหนึ่งมาครับ
มีสมาชิกมากกว่าหนึ่งคนค่ะ
เออกอไก่
มีค่ะ
เฮ้ย
slapkiss ตัวอะไรดีคะ
เอาเป็นเอ่อนอหนูครับ
นอหนูไม่มีค่ะ
เฮ้ย
เราจะไม่ขอคำใบ้แล้วเนาะเราว่าอีกคำใบ้สุดท้ายนี่มันอาจจะแบบว่าเฉลยเลยอ่ะ
ผมว่าอาจจะหักมุมไม่เฉลย
เอ้ยว่าไงเอ้ยคิดว่าเอ้ยคิดว่า
ตอนแรกเอ้ยคิดว่านอหนูใช่ป่ะแต่มันไม่มีบอใบไม้ไปยัง
บอยไม้ยัง
เอาไหมลองไหม
เออลองดีกว่าลองดีกว่าบอยไม้ครับ
บอใบไม้มีค่ะ
เฮ้ย
ปึ๊บ slapkiss รู้แล้ว
งองูครับ
ไม่มีค่ะ
ยากเว้ยผมว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันน่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบว่าสระอี
วรรณยุกต์เหรอ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อวรรณยุกต์เอ้ยเดี๋ยวขอขออันนี้ตอบเลยได้ไหมพูดเลยได้ไหมแค่อยากรู้ว่ามีชอชิงหรือเปล่าชอชิงมีไหม
ไม่มีค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เราจะขอตัวช่วยไหม
ขอเลย
ไอ้เบอร์เบอร์สองใช่ไหม
เบอร์สอง
ใช่ครับเหลือเบอร์สอง
นักร้องนำวงนี้เคยเล่นหนังค่ะ
นักร้องนำวงนี้เคยเล่นหนังเยอะเลยนะ
ปิงปองศิรศักดิ์หรือเปล่า
มอม้าไหม
มอม้าเหรอคะ
ครับ
มีค่ะ
เฮ้ย
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อเพลงหรอกแต่ว่าไอ้สามคำหลังเนี่ยอาจจะถูกแต่คำหน้าเนี่ยขอคิดก่อนทอทหารมีไหมพี่ไฟ
มีค่ะ
นั่นไงคำหลังคำหลังผมรู้แล้ว อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อแสดงว่าผมผมยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
สระเอครับ
สระเอมีค่ะสองตำแหน่ง
สองตำแหน่งด้วย
สองตำแหน่งด้วย
โอ้ยรู้แล้ว
เออ
รู้แล้วตอบเลยตอบเลยคนคนนี้เคยเล่นหนังเรื่องเก๋าๆผู้ชายคนนี้ชอบสายเอวแล้วชอบรูดซิปกางเกง
พอรู้ปุ๊บเราพูดใหญ่เลย
เท่ากับที่เดิมโยคีเพย์บอยครับผม
ถูกค่ะ
อ้าวพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายไม่ใส่ทอทหารอีกที่หนึ่งอะ
เออใช่
เนี่ยผมก็นึกว่ามันไม่ไม่ใช่ที่ผมคิดไว้
ไม่เป็นไรค่ะป๊อปไม่ได้คะแนนเดียว
นี่ข้อเท่าไหร่หรือเนี่ยข้อห้า
เพลงต่อไปค่ะ
โอ้
โอ้โหเจ็ด
เจ็ดตัว
ตัว
ก็อ่านครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วหนึ่งหัว
เออผมเดาเลยนะมีสระแน่นอนสระสระเอครับ
ไม่มีค่ะ
กอไก่ครับ
มีค่ะ
อ๋อรู้แล้วเหรอ
ตบมือไว้ก่อนครับ
เรียกขวัญเรียกขวัญ
ขอคำใบ้เลยเปล่าเอ้ยเอาไงขอคำใบ้ป่ะ
อืมขอคำใบ้
เออขอคำใบ้ก็ได้
คำใบ้ที่เท่าไหร่คะ
ที่หนึ่งก็ได้
คำใบ้ที่หนึ่งนะคะเพลงนี้มี featuring ค่ะ
LOVEiS นี่ featuring กันให้ยุ่งไปหมดเลยนะ
สระอาครับ
สระอามีสองตำแหน่งด้วยกันค่ะ
อ่า
เอาเป็นยอยักษ์ครับ
ไม่น่ามีนะมีไหม
มีค่ะ
มี
อ๋อรู้แล้วของพี่สแตม
เออชายกลาง
ถูกค่ะ
ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวย
ตีตื้นแล้วโว้ยตีตื้นแล้วโว้ย
เราต้องเปิดอันติแล้วล่ะ
เอาจริงแล้วครับ
ต่อไปป๊อปไม้ก่อนนะต่อไปป๊อปไม้ก่อนเออเอ้ยจั่วเลยจั่วเลย
จั่วคำใบ้เหรอ
ไม่ใช่จั่วคำใบ้จั่วตัวอักษรทั้งตัว
สละสระอี
สระอีไม่มีค่ะ
โดนไปหนึ่งหัว
กำลังคิดนะครับ
เอ่อสระอะครับ
ไม่มีค่ะ
หัวโตเลยเรานี้
เอ่อสระไอไม้มาลัย
ไม้มาลัยมีค่ะ
อ่าตัวแรกแน่ๆเลยนั่นไงตัวแรกจริงๆด้วย
slapkiss ค่ะ
เอ่อมอม้าครับ
มีค่ะ
คำแรกคำว่าไม่แน่นอน
งั้นเราก็คือใบเอก
คำใบ้อะไรไปบ้างแล้วนะ
ยังไม่เปิดเลยเอาไหมเราเอาไหม
อ่ะสักตัวสักตัว
อ่าคำใบ้ที่สอง
เป็นวงนักร้องชายค่ะ
มียอยักษ์ไหมครับ
ไม่มีค่ะ slapkiss แล้วค่ะ
เอ่อกอไก่ครับ
กอไก่ไม่มีค่ะ
อุ้ย
อ่ะ เราเราตอบแบบ safe safe ไว้ก่อนเก็บแขนเก็บขาไว้เอาไม้เอกกับพี่ฝ้าย
ไม่เห็นมีค่ะ
คือคือได้มาแต่ก็ไม่ช่วยอะไรใคร คือทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นไม้เอกอยู่แล้ว
ยาก
ขอคำใบ้ดีกว่าครับ
หนึ่งกับสามค่ะ
อ๋อหนึ่งกับ
เอาหนึ่งครับ
ชื่อวงมีสองพยางค์ค่ะ
ลิปตา
ลิปตาอีกแล้วเหรอ
เออ
ขอคิดสักครึ่งชั่วโมงครับ
ขอไข่มีไหมครับ
ขอไข่มีค่ะ
ไม่ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร
โอ้ไม่แกะไม่เกี่ยวแล้วครับ อันอันอันนั้นผมยังไม่มาอยู่ LOVEiS เลยครับ
ไม่ไม่ต้องหรือเปล่า
เออว่ะ
รู้แล้ว
นั่นไง
เขารู้แล้ว
เขารู้แล้วอ่ะ
ไม่ก่อนไหมเอาคำใบ้สุดท้ายคำใบ้สุดท้าย
เออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เอาสามครับ
เพราะไหนๆเขาก็รู้แล้ว
คำใบ้สุดท้ายเพลงชื่อเพลงมีสี่พยางค์ค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษครับพี่ฝ้ายของใครไม่รู้แต่ไม่ต้องขอโทษ
ถูกค่ะ
ไม่ต้องขอโทษที่เธอจะไป ไม่ต้องขอโทษและไม่ต้องเสียใจ
เอาถูกแบบมั่วซั่วถูกแบบ โง่โง่งงๆซะงั้น
ของใครอ่ะของใคร
ของลิปตาค่ะ
แล้วพูดชื่อวงไปด้วยนะเมื่อกี้นี้
เสมอแล้วนะคะตอนนี้
เอาแล้
เอาแล้ว
ว อ่ะต่อไป slapkiss ก่อนเลยครับ
ไม่ใช่ปะวะ
ใช่ปะวะเลยอ่ะโอ้โห
งงกันหมดแล้ว
เอ่อรอเรือครับ
รอเรือไม่มี
ไม่ใช่แล้ว
ออฟไหมค่ะ
สระอูครับ
สระอูครับ
สระอูไม่มีค่ะ
เอาคำใบ้ที่สองครับ
คำใบ้ที่สองนะคะ วงนี้ชายล้วนค่ะ
ไม่ได้ตายอีกแล้วเหรอ
ใช่ด้วย
อ๋อต่อเต่าครับ
ต่อเต่าไม่มีค่ะ
แขนกูมาเลย
ป๊อปไหมค่ะ
มันต้องมีสระอูอ่ะแน่ๆไม่มีสระอูต้องเป็นสระอู
อืมเอาสระอูมาก่อน
มีค่ะ
สระอูมีค่ะ
เป็นไม่ได้อย่างแล้ว
ไม่เอกอะไร
สุนัขได้อะ
รักสุนัขหรือเปล่า นอหนูครับ
นอหนูมีค่ะ
อ่า
รักสุนัขต้องเข้าละ
เอ่องั้นของั้นงั้นตัวเดาตัวอักษรก่อนนะ
อืม
กอไก่
ไม่มี
เฮ้ยอะไร
เปิดคำใบ้ไหมคะสำหรับคิด
เปิดครับ เหลือไหนบ้างนะครับ
เหลือทั้งสามเลยค่ะ
สามครับ
ชื่อเพลงนี้นะคะเกี่ยวกับช่วงเวลา
ช่วงเวลา
เอ่อวอแหวนครับวอแหวน
ไม่มีค่ะ
งั้นเอา safe safe ก่อน อันนี้ผมว่าผมรู้ว่าอีกตัวหนึ่งเป็นอะไร แต่ไม่ชัวร์ว่ามันคือเพลงอะไรนะ คอควายครับ
คอควายไม่มีค่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ก็คืนไง คืนไงช่วงเวลาคืนไม่มีเหรอกลางคืนอะ
อ่ะแต่เราเราเราขอคำใบ้มาเลยเพราะว่ายังไงเราก็
ใช่เราเหลือ
แต่ถ้าขอคำใบ้เราตายแล้วว่ายังใช่ไหม แต่ถ้าเราตอบถูกเราก็ได้ แต่ถ้าสมมติเราตอบไม่ถูกเราก็ตายอยู่ดี
อ่า
เพราะฉะนั้น
ขอคำใบ้ครับ
คำใบ้ที่หนึ่งหรือสองค่ะ
เอาสองครับ
เป็นวงนักร้องชายล้วนค่ะ
โอ้ย
ไม่ได้ช่วยอะไรแม้แต่เสี้ยวเดียว
เอา
ไม่หันอากาศไหม
เออไม่หันอากาศครับ
ไม่หันอากาศครับ
ไม่หันอากาศมีค่ะ
อ่า
มีสองที่เลย
ช่วงเวลา วันคืน วันวันว่าแหวนไปยังพี่ไฟ
ยัง
อาวาแหวน
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยไม่มีวันด้วย
ฝั่งตอนแรกคิดแล้วค่ะตอนนี้
ครับผม
โอ้โหตอบแรก
ตอบเลยครับชอชิงครับ
ชอชิงไม่มี
เออ
โอ้ยเฉลยเลยก็แล้วกัน
แขนขามันเต็มไปแล้วอ่ะ
ชื่อเพลงปัจจุบันของ อี ที ซี
ชีวิตต้องคุยและรักยังเข้าใจต้องคุยให้ลึกซึ้งในหัวใจ
ค่ะ
โอ้โห
เออว่ะ
เออ คือแล้วเพลงนี้เป็นเหมือนเป็นเพลงเดียวที่ อี ที ซี ปล่อยกับ LOVEiS ด้วย
ใช่ อี ที ซี คือเคยอยู่แว็บหนึ่ง
เนี่ยมันเซ็งตรงที่พอเฉลยปุ๊บอ๋อ
เอาข้อต่อไปครับ
นอนหนูครับ
นอนหนูไม่มีค่ะ
ออ่างดีกว่าออ่างครับ
ออ่างไม่มีค่ะ
อะไรอ่ะ
เหมือนเดิมไหมเล่นวรรณยุกต์ก่อนไหมหาวรรณยุกต์ก่อนป่ะ
เอาเลยพี่ปอง
สระอีครับ
สระอีนั่นมันสระไม่ใช่วรรณยุกต์โอ้ย
สระอีมาได้
อ่าเป็นอ่า รอเรือครับ
รอเรือมีค่ะ
โอ้ยเอ่อมีไม้เอกไหมพี่ไฟ
ไม้เอกไม่มี
โอ้โหอะไรอ่ะ
โอ้ย
หรือว่า POPมั้ยจะแพ้คะเนี่ย
สระเอครับ
สระเอไม่มีค่ะ
คำใบ้ไหม
ไปเลยเอ้ยคำใบ้เลยเอ้ย
คำใบ้ที่หนึ่ง
คำใบ้ที่หนึ่งชื่อวงพยางค์เดียวค่ะ
ชื่อวงพยางค์เดียว
พลู วงพลู
พลูพลูมีอะไรเหรอ
อ่ะผมก็ต้องถามพี่
อ่ะไม่มาลายครับ
มีค่ะ
เออ
เอา
ไม่
อ่ะงั้นเอา safe safe ก่อนไหมมองไม่เอกไหม
ไม่
อ่าไม่เอกครับ
ไม้เอกไม่มีค่ะ
อุ้ย
เอา
safe ไปละมึง
safe ไหม
แสดงว่าไม่ไม่ใช่คำว่าไม่
ถ้าสระไอแล้วไม้โทมีคำว่าอะไรไร
เอาไหมไม่โทรก่อนไหม
อ่ะไม้โทพี่ไฟ
ไม้โทมีค่ะ
ไรคำว่าไร
อะไรวะ
slapkiss เคร่งเครียดมากเลยนะคะ
ไว้
ซีเรียส
คำใบ้ไปเลยคำใบ้ไปเลยสารคิดคำใบ้ไปเลย
อ่าคำใบ้หน่อยครับ
เหลือสองกับสามค่ะ
อสองครับ
เป็นวงนักร้องชายล้วนค่ะ
อีกแหละ มันมันมีคำใบ้อื่นไหม
คำใบ้มีเหมือนไม่มี
อ่ะเรา save ไว้ก่อนดอเด็กครับ
ดอเด็กมีค่ะ
อ่าโอเค
ดอเด็กได้อะไร
ได้
มีสองที่เลยค่ะ
เฮ้อ
อ้าว
อ๋อได้โปรดแต่วงอะไร
เอ้ยตอบไปก่อนเอ้ยตอบไปก่อน
ได้โปรดได้โปรด
ถูกค่ะได้โปรดของวงปรูค่ะ
ได้โปรดได้โปรดอย่ายิ้มให้ผมไว้
นี่ไงเห็นวงพยางค์เดียว พี่ปองเพลงนี้ร้องไงเพลงนี้ร้องไง
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้ตายแล้ว ต่อไป slapkiss ก่อน
เอาคำใบ้มาก่อนเลยครับคำใบ้ที่สองครับ
คำใบ้ที่สองก็คือชื่อเพลงเป็นประโยคคำถามค่ะ
อันนี้มีประโยชน์นะอันนี้มีประโยชน์นะ
ทอทหารครับ
ทอทหารมีค่ะ
โอ้
อ่า
ทอทหารอยู่ตรงกลาง
ตอนแรกอ่ะพอบอกว่าชื่อเพลงมันเป็นประโยคคำถามอ่ะผมคิดว่าคำหลังเป็นคำว่าไหมแต่พอทพอทหารอยู่ตรงเนี้ยคิดว่าไม่น่าใช่
หาวรรณยุกต์ก่อนเปล่าข้างหน้าสระสระอุหรือสระอูนี่แหละสระสระอูก่อนป่ะ เอาไหม
หุยเขาเออแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 
เฮ้ยงั้นเราห้ามปล่อย
ขอขอคำใบ้มาขอคำใบ้ขอคำใบ้
เออเออขอขอขอ
ข้อเอาข้อหนึ่งไป
นักร้องเดี่ยวค่ะ
นักร้องเดี่ยว
อ๋อมันมีคำว่าทำไมด้วยไหมพูดทำไมเอ้ยมีปะวะ
ตู่ไงตู่ภพธรไง
เออใช่ใช่
ใช่ไหมจะตอบไหมตอบไหม
ตอบตอบตอบเลยตอบเลยเอ้ยตอบเลยเอ้ยตอบเลย
พูดทำไมพูดทำไมค่ะพี่ฝ้าย
ถูกค่ะ
Baby ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่รัก
เฉยเลยเว้ย
เฮ้ยแต่คำใบ้เมื่อกี้มีประโยชน์มาก
ไอ้คำถามใช่ปะ
เออ
ข้อสุดท้ายแล้ว
ครับผม
เราก็แพ้
แพ้แล้ว
อันนี้เล่นเอาสนุกสนุกไปข้อนี้โอ้โหยังอ่ะ slapkiss ก่อนเลยครับ
ทอทหารครับ
ไม่มีค่ะ
<laughs> อ่ากอไก่มีไหมครับพี่ฝ้าย
ไม่มีค่ะ
เฮ้ยกี่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่
อันนี้ตา slapkiss แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เอาวรรณยุกต์ก่อนเลยวรรณยุกต์ก่อนไปเลย
เลยเลยเลยไม่โทรครับ
ไม่โทรมีค่ะ
เฮ้ย
แล้วแน่นอนน่าจะตรงนู้นแหละด้านบน เฮ้ยอ้าว
เคคำว่าเค เอาคำใบ้ดีกว่าคำใบ้ดีกว่า
อ่ะโอเคคำใบ้คำใบ้ครับผม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาไม้เอกก่อนไหม
ก็ได้แล้วแต่เลยครับผม
เอาไม้เอกก่อนพี่ฝ้าย
แล้วแต่โตโต้เลยครับ
ไม้เอกมีค่ะ
เออคำแรกเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เหรอ
อ่าสระอีครับผม
สระอีมีค่ะมีสองที่ด้วยกัน
เฮ้ย
ฮะสระอีมีสองที่
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ยตายแล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ป๊อปไม้ตอบเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ slapkiss ก่อนสิ
อ่าโอเค
ตอบเลย
อ่าผมเดาเฉยๆนะขอโทษพี่มีแต่ให้
<laughs> ถูกครับ
ก็พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ จะยอมให้เธอ
ของของของพวกพี่อ่ะ ชื่ออะไรนะ
โอ้คุณแบน
ของของพี่ปองนั่นแหละของคนนี้เอง
อย่างน้อยก็ถือว่าคู่หน้าได้
พูดได้นิดนึงวะ
นิดนึงนิดนึง
โอเคค่ะสรุปคะแนนก็คือป๊อปไมค์ชนะสักทีนะคะตอนนี้
<laughs> แต่ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะเกือบแพ้เหมือนกัน
เออ แต่ใช่ครับตอนแรกก็เกือบแพ้เหมือนกันอาการล่อแร่ล่อแร่นะครับอ่ะแต่ก็นานๆทีนะครับจะชนะกับเขาบ้างนะครับก็ขอขอบคุณวง
ครับ
slapkiss นะครับจาก LOVEiS นะครับมาร่วมสนุกกันวันนี้นะ
ขอบคุณด้วยครับครับครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ครับผมเดี๋ยวยังไงให้ slapkiss ร้องเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตัวเองให้ฟังกันสักหน่อยแล้วก็ฝากผลงาน
ใช่ครับให้ลืมได้ไงให้ลืมได้ไง
ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังรักอยู่ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็คนมันยังคิดถึง ข้อความที่สัญญากันวันนั้นว่าจะไปเที่ยวกันกับฉัน ไม่เคยจะลืมได้เลย ให้ฉันลืมเธอได้ไงก็เรื่องเธอมันฝังใจหลายครั้งที่มองหน้าใครภาพมันก็เปลี่ยนกลายเป็นหน้าของเธออยู่ ไม่ใช่ฉันเธอไม่รู้มันไม่ง่ายขนาดนั้น ให้เริ่มต้นใหม่เหมือนเธอ
โอ
ขอบคุณครั้บ
ขอบมากครับขอบมากครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ LOVEiS นะครับและวง slapkiss มากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามพวกเรานะครับในทุกช่องทางนะครับทั้งฝั่ง POPมั้ยและและ slapkiss และ LOVEiS นะครับผม
ครับ
แล้วก็มาคอยดูกันนะครับว่าเราจะทำคลิปอะไรสนุกๆกันในโอกาสหน้านะครับผมมีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมอยากให้ทำอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ slapkiss LOVEiS ผมโต้ผมปองและหนูเอ้ย ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออ
Popมั้ย Popมั้ย